ว่าด้วยเรื่องแอนตี้ไวรัสภาคสองนะครับ ต่อจากภาคที่แล้วที่เราแนะนำได้แนะนำไปว่า แอนตี้ไวรัสในเครื่องไม่ควรมีเกินหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าในที่นี้ ส่วนใหญ่เราจะใช้ Windows สิบ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ซึ่งมีแอนตี้ไวรัสมาให้นะครับ เราก็สามารถสแกนได้เลย ไม่ต้องติดตั้งตัวใดตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการลดภาระเครื่องด้วย วิธีการหาแอนตี้ไวรัสนะครับ ก็ ให้มาที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตัว Windows เนี่ยไอคอน Windows ตรงนี้ ซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลื่อนไปที่ Setting นะครับ มันจะโผล่มาหน้าตา ประมาณนี้ ครับ อันนี้ผม เนี่ยครับ มันจะโผล่หน้ามาประมาณนี้ แล้วก็ให้มาคลิกที่ Privacy and Security นะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับ แล้วท่านจะเห็นว่าจะมีตัว Windows Security นะครับ กดเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วมันจะมีที่ ตัว Antivirus เนี่ยนะครับ ตัวไวรัส ก็กดไปครั้งหนึ่งนะครับ พยายามกดครั้งเดียวก่อนนะครับ อย่ากดดับเบิลคลิกนะครับ เสร็จแล้วมาที่ Scan Option นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีด้วยกัน สี่ตัวนะครับ อันนี้คือ Quick Scan ก็คือการสแกนแบบด่วนใช้เวลาแป๊บเดียวครับ อันนี้ใช้ในลักษณะที่เราไม่ค่อยมีเวลา เราต้องการสแกน แบบรวดเร็วนะครับ อันที่สองก็คือ Full Scan คือเป็นการสแกนแบบเต็มรูปแบบเลย สแกนทั้งฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน บางเครื่องก็อาจจะเป็นชั่วโมงครับ ใช้ในช่วงที่เราต้องการสแกนจริงๆ ช่วงว่างๆหรือสแกนทิ้งไว้ตอนเที่ยงนะครับ อันที่สามก็คือ Custom Scan ก็คือการเลือกสแกนที่โฟลเดอร์ นะครับโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งหรือใน Handy Drive ที่เราจิ้มเข้าไปนะครับต้องการสแกนเราก็ใช้ เลือกตัวนี้ได้ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เป็นการสแกนแบบออฟไลน์ แต่ที่แนะนำก็คืออยากให้สแกนแบบ Full Scan นะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆก็ทำนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ทริคง่ายๆกับ ผมนะครับ ก็คือ เราสามารถ ใช้ฟังก์ชันตัว Windows Security ที่มากับ Windows สิบ สิบเอ็ด ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ติดตั้งเพิ่มนะครับ เพราะว่าจะทำให้ เปลืองแรมเปลืองพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์นะครับ ที่ผมติดตั้งมาไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดทุกอย่างที่กดได้นะครับ ขอบคุณครับ